รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง งานการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง จัดกิจกรรมดังนี้ วันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 จัดกิจกรรมห้องสมุดประชาชนเคลื่อนที่สู่ชุมชน ณ โรงเรียนวัดจันนิมิตร ตำบลศาลาแดง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ซึ่งกิจกรรมได้ดำเนินการคือ กิจกรรมศิลปะนำสู่การอ่าน ประดิษฐ์ตะกร้าปุกปิก การ์ดดอกไม้และวันแม่ ตุ๊กตาโยกเยก กิจกรรมนันทนาการ บิงโกอาหารหลัก 5 หมู่ ทายคำจากบัตรคำหมวดสัตว์ กิจกรรมสาธิตและฝึกปฏิบัติไข่ม้วน วันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 จัดกิจกรรมโครงการหมอหมู่บ้าน ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง งานการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ดำเนินการจัดกิจกรรมดังนี้ วันที่ 13-15 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นางปุณณภาเชิดเพชรรัตน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง พร้อมทั้งบุคลากรในสังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานวิชาชีพ งานการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง วันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 จัดอบรมโครงการค่ายวิชาการเสริมหลักสูตรกระบวนการคิดวิเคราะห์ แก่นักศึกษา ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ตำบลตลาดหลวง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง วันที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และบุคลากรในสังกัดศูนย์การเรียนรู้ นำนักศึกษาเข้าค่ายยุวกาชาดต้านยาเสพติด ณ ปากช่องแคมป์ จังหวัดโคราช วันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง ข้าราชการครู และคณะครูศูนย์การเรียนรู้ นำนักศึกษาเข้าร่วมการสอบ NNET ณ โรงเรียนวัดชัยมงคล อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง งานอื่นๆ วันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมทอดผ้าป่าการศึกษา โรงเรียนอนุบาลวัดทองคุ้ง วันที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และบุคลากรในสังกัด ได้รับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามผลการดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านศีลห้า จังหวัดอ่างทอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 บูรณาการกับหลักธรรม พระราชทาน ธรรมนาวาวัง ณ วัดจันทรังสี ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง วันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอ่างทอง มอบหมายให้บุคลากรในสังกัดดำเนินจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาทักษะชีวิต และส่งเสริมสุขภาพจิตแก่นักศึกษาในเรือนจำจังหวัดอ่างทอง